การจลาจลในลอนดอนที่เกิดจากความไม่พอใจของคนจนที่มีต่อเศรษฐกิจตกต่ำ มาตรการรัดเข็มขัดและการว่างงานของคนหนุ่มสาว การประท้วงต่อต้านคนรวยยักษ์ใหญ่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่ครองความรวยถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เกิดขึ้นในนิวยอร์ก สองอย่างนี้มีจุดร่วมที่สำคัญอยู่หนึ่งข้อ นั่นคือความโกรธของประชาชนที่มีต่อคนที่ผูกขาดทางสิทธิ์ ในบันทึกประวัติศาสตร์ของราชวงศ์โจวของซือหม่าเชียน มีบันทึกเกี่ยวกับราชินีซึ่งเป็นกษัตริย์องค์ที่สิบของราชวงศ์โจว ในปีที่ขึ้นครองราชย์ครบ สามสิบ ปี ราชินีถูกตราหน้าว่าไม่มีความสามารถ และต้องการจะมอบตำแหน่งราชการให้กับอีกงแห่งราชวงศ์หมิง แต่ก็มีข้าราชการที่ชื่อเยระยังบูไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้จึงได้ขอร้องต่อพระราชินี ของทุกอย่างบนโลกนี้เป็นของทุกคน จะให้คนใดคนหนึ่งยึดครองไม่ได้ ถ้ามีใครสักคนยึดครองไป ก็จะทำให้เกิดความโกรธแค้นและภัยพิบัติใหญ่หลวง ท่านยองอีกงชอบการยึดครองสิทธิ์ ถ้าการกระทำของเขาส่งผลต่อฟาบาท ฟาบาทเองก็จะไม่ปลอดภัย ขอทรงไตร่ตรองเรื่องนี้อีกครั้งด้วยขอรับ แต่ราชินีไม่ฟังการคัดค้านของเยระยังบู ท้ายที่สุดแล้วก็ได้แต่งตั้งให้อีกงได้รับยศขยองซา และให้ดำรงตำแหน่งราชครู การขูดรีดที่มากเกินไปและการปกครองที่ไม่ดีของราชินีผ่านอีกงนั้นทำให้ประชาชนทั้งประเทศไม่พอใจ ประชาชนไม่สามารถที่จะรับราชโองการของฝ่าบาทได้อีก โซกงอดทนไม่ได้จึงได้คัดค้านออกไปในปีที่ สามสิบสี่ ของการครองราชย์ของพระราชินี พระราชินีกลับโกรธการคัดค้านของโซกง และได้สั่งให้ร่างทรงจากวุยก๊กคอยจับตาดู ประชาชนคนไหนที่วิจารณ์ตนให้ฆ่าทิ้งทั้งหมด ประชาชนกลัวและไม่กล้าวิจารณ์ราชินีอีกต่อไป ราชินีทรงดีใจและได้ตรัสกับโซกงว่า ข้าสั่งห้ามไม่ให้วิจารณ์แล้ว ประชาชนก็จะไม่กล้าพูดอีก โซกงตอบว่าขอรับ ข้าน้อยพูดไปด้วยความคิดถี่ถ้วนถึงใจของประชาชน ขอให้ฝ่าบาททรงมองด้วยความคิดที่เป็นผู้ใหญ่และทรงทำตามด้วยขอรับ การปิดปากประชาชนเป็นเรื่องที่ยากกว่าการขวางแม่น้ำที่ไหลผ่าน ถ้าเขื่อนที่กั้นแม่น้ำเอาไว้พังลง จะเกิดภัยพิบัติใหญ่หลวงตามมา แต่ว่าครั้งนี้ ราชินีเองก็ไม่ฟังคำคัดค้านของโซกงอีกเช่นเคย หลังจากนั้นอีกสามปี ประชาชนได้ทำการปฏิวัติและขับไล่พระราชินีออกจากวัง ท้ายที่สุด ราชินีก็ไม่สามารถกลับเข้าประเทศตัวเองได้ และต้องตายอย่างโดดเดี่ยว จุดจบของคนที่ยึดครองสิทธิ์ได้ถูกพิสูจน์แล้ว มากมายในประวัติศาสตร์ สาเหตุที่เกิดการปฏิวัติฝรั่งเศสและการปฏิวัติรัสเซียขึ้น ก็เป็นเพราะคนกลุ่มเล็กๆ กลุ่มหนึ่งครอบครองสิทธิ์ มาโกสจากฟิลิปปินส์ ซูฮาโตจากอินโดนีเซียที่ต้องลงจากตำแหน่ง มูบารักจากอียิปต์ที่ถูกเรียกว่าอาหรับสปริงเบน อาลีจากตูนิเซีย และกัตตาฟีจากลิเบียที่ต้องพบกับจุดจบแบบทุกข์ยาก นั่นก็เป็นผลมาจากการควบคุมสื่อและครอบครองสิทธิ์นั่นเอง การจลาจลในลอนดอนและการประท้วงที่วอลล์สตรีทสหรัฐอเมริกาปี สองพันสิบเอ็ด อาจจะเป็นการเตือนครั้งสุดท้ายต่อคนที่พยายามจะครอบครองสิทธิ์ก็เป็นได้ สิทธิ์ที่เกิดขึ้นจากสังคมที่มีคนรวมอยู่ด้วยกันมากมาย ดังนั้นจึงไม่ใช่สิ่งที่จะให้คนบางคนหรือบางชนชั้นครอบครอง แซมมวลสันผู้ได้รับรางวัลโนเบลสาขาเศรษฐศาสตร์เคยพูดไว้ว่า ผู้ก่อตั้งบริษัทที่คิดว่าสร้างทุกอย่างมาด้วยแรงของตนเอง จริงๆแล้วระบบทุกอย่างในสังคมก็ได้ถูกวางไว้ให้ตนเองสามารถใช้ได้ และธุรกิจนั้นเองก็เป็นองค์กรขนาดใหญ่ที่เป็นผลผลิตของสังคมจากคนจำนวนมาก และเป็นของที่เกิดขึ้นจากผลประโยชน์ของสังคม ถ้าสิ่งที่สังคมได้สร้างขึ้นมาถูกกำจัดออกไป สิ่งที่จะยังเหลือให้เราก็คือชีวิตที่ต้องเก็บผักเหมือนกับคนยุคดึกดำบรรพ์ ดังนั้นการยึดครองสิทธิ์เป็นการทำลายสังคมและทำให้เราถอยหลังลงคลอง บทเรียนที่ว่าห้ามยึดครองสิทธิ์ถือเป็นบทเรียนที่สำคัญมากต่อคนทำ Network Marketing ที่ผ่านมาสังคมในเกาหลีมอง Network Marketing ไม่ดีก็เพราะมีบางบริษัทนักธุรกิจบางคนมีความโลภที่จะยึดครองสิทธิ์ พวกเขาใช้คนอื่นเป็นเครื่องมือเพื่อทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จ ท้ายที่สุดแล้วบริษัทเหล่านั้นก็ถูกขับไล่ออกจากตลาดไป คงเหลือไว้แค่ชื่อ Leader จำเป็นต้องระลึกถึงสิ่งนี้เอาไว้ สิทธิ์จำเป็นจะต้องถูกแบ่งให้กับทุกคนที่สร้างมาด้วยกันอย่างยุติธรรม และด้วยความยุติธรรมนี้จะทำให้ Network Marketing สามารถที่จะอยู่ต่อได้ ถ้าไม่ทำอย่างนั้น ก็อย่างที่ประวัติศาสตร์ได้พิสูจน์ให้เราเห็นแล้วว่าผลลัพธ์คือพังทลายไปด้วยกัน